มาส่องนกเขาข้างบ้านขวัญอีกแล้วนะคะ เช้านี้ค่ะ มาแล้วนกเขาคู่เดิมนะคะ และขวัญเข้าใจว่าเขาน่าจะเป็นพ่อแม่ของลูกนกที่มาทำรังในสวนของขวัญเองค่ะ แต่เนื่องจากว่าเขาหน้าตาเหมือนกันมากนะคะ ก็เลยบอกไม่ได้ว่าเขาจะใช่พ่อแม่ของเด็ก ลูกนกในรังหรือเปล่านะคะ แต่เขาก็จะวนเวียนอยู่เนี่ยก็ถ้าสันนิษฐานนะคะ น่าจะใช่ นี่แหละค่ะ มาแล้วคู่ประจำนะคะ ตัวหนึ่งอยู่ตรงรั้วนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่บนสายไฟ แล้วลงมาแล้วค่ะ เกาะอยู่บนต้นไม้อยู่หนึ่งตัวแล้วนะคะ ขวัญส่องลูกนก เอ้ย โทษค่ะ ขวัญส่องนกจากหน้าต่าง ลงมาแล้วนะคะ หนึ่งตัวค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังแบบระแวงระแวงนะคะ ว่าจะมีขวัญโผล่ออกไปหรือเปล่า แล้วค่อยๆเดินเข้ามาหาถ้วยอาหาร แต่ก็ยังไม่กล้ากินนะคะ เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่า ขวัญยังอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่า อ่ะ กินไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังระแวงอยู่นะคะ ก็กล้ากลัวๆ อ่ะ กินแล้วยัง กินแล้วยัง นี่ก็คือวิถีชีวิตยามเช้าของขวัญนะคะ ส่องนก ส่องไม้อะไรไปตามประสา แล้วก็ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้สดชื่นยามเช้าด้วยกัน เอ๊ะ มาแล้ว น่าจะเป็นแฟนของเขา มาแพ็คคู่เลยนะคะ เธอว่าเจ้าของบ้านไปหรือยังอะ น่าจะไปแล้วนะ เรากินข้าวได้ยังอะ หิวแล้วนะ รอมาตั้งแต่เช้าแล้ว กินได้ยัง กินได้ยัง พี่ว่าเจ้าของไม่น่าจะอยู่แล้วนะ น่าจะหลบไปข้างในบ้านแล้ว เรากินข้าวกันเถอะ และสุดท้ายก็ลงมือ กินแล้วนะคะ พวกเขาไม่ได้สร้างความวุ่นวายอะไรให้ขวัญเลยนะคะ เขามากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็ไป เช้าก็มาเฝ้าคอยให้ขวัญเปิดประตูออกไป เป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ อ่ะ ความสุขเล็กๆนะคะ ขวัญคิดว่าเพื่อนๆคงมีความสุขแบบขวัญนะคะ มาแบ่งปันกันเนาะ เอาละค่ะ พอเห็นเขากินแล้วก็พอใจแล้ว ปิดม่านหน้าต่างนะคะ